นักศึกษาสาวคิดสั้นกระโดดลงมาจากหอพักเสียชีวิต
ผลกระทบจากการเรียนออนไลน์พบว่าเด็กพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งเครียดวิตกกังวล
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีนิสิตนักศึกษาตัดสินใจฆ่าตัวตายมาแล้วถึงห้ารายด้วยกัน
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ในประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพจิตของเยาวชน เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า และที่น่าเสียใจก็คือความรุนแรงนั้นนำไปสู่การสูญเสียชีวิตก็คือการทำร้ายตัวเอง
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสุขภาพจิตได้มีการพัฒนาระบบนี้มานานหลายสิบปีแล้วนะครับ งานของทางด้าน การดูแลเด็กเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คงจะต้องพยายามที่จะเข้าไปดูแลในทุกๆ setting หรือสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเป้าหมายสำคัญที่พวกเราจะได้เข้าไปช่วยป้องกันสำคัญที่สุดของเรื่องของการฆ่าตัวตายเนี่ยคือการป้องกันการฆ่าตัวตาย ซึ่งจะต้องไปดูตั้งแต่ต้นเหตุ ซึ่งไม่ใช่เรื่องปัญหาสุขภาพจิตอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ปัญหาการเรียนก็เป็นเรื่องหนึ่งปัญหาเศรษฐกิจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหลายฝ่ายต้องเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งอันนี้เป็นเหตุเป็นผลที่พวกเราต้องมาทำ เอ็ม โอ ยู กันครับ